ชิลมาก ไม่รู้สึกอะไรเลย หนูชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันละมุนขึ้นจริงๆ ตอนแรกโหนกแก้มมันสูง มันทำให้หน้าหนูดูแก่
มันทำให้หน้าหนูดูแก่
เวลาคุณหมอต้องดึงออกก่อนดันยาทุกครั้งนี่มันดียังไงคะ
สอง ดีกว่าตรงที่ปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าตำแหน่งที่เราฉีดแล้วมันผิดตำแหน่งอ่ะ มันดูดแล้วมันจะได้เลือดเนาะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้หมอก็ต้องเช็คนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาชูเลิศนะคะ ก็ทำเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ หลักๆ ก็จะทำเป็นพริตตี้ค่ะ อย่างการทำงานเนี่ยลักกี้จะต้องถ่ายรูปเป็นหลักนะคะทำให้มุมกล้องเนี่ยเวลาหันข้างเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าโหนกแก้มสูงแล้วก็ขมับตอบทำให้รู้สึกว่าหน้าดูมีอายุค่ะ แล้วก็ไม่ละมุน
เมื่อกี้ก็ประเมินหน้าน้องกี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็วันนี้เราตั้งใจที่จะ เติมเต็มตรงตำแหน่งขมับเนาะ วันนี้หมอเลือกใช้ product ตัว Restylane Lyft นะครับ ตัวนี้เหมาะกับการขึ้นรูปนะครับ ปรับโครงสร้างใบหน้านะครับ แล้วก็การยกกระชับใบหน้า ถ้าเราฉีดถูกชั้นนะครับ รู้ตำแหน่ง anatomy ของผิวนะครับ จะทำให้ไม่เห็นก้อน filler นะครับ หน้าดูเป็นธรรมชาติ smooth นะ ต่อให้คลำก็ไม่ได้ก้อนนะครับ ก่อนฉีดหมอก็จะมีการ mark ตำแหน่งนะครับ เพื่อ 1 ก็คือให้ได้ตำแหน่งฉีดที่ปลอดภัย 2 ก็คือได้ landmark ที่ฉีดแล้วเป็นตำแหน่งที่ยกกระชับแล้วก็สวยด้วย เติมเสร็จแล้วนะครับครึ่งหน้านะ ก็ปัญหาแรกเลยที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องของขมับหวำเราเติมเข้าไปปุ๊บมันก็เติมเต็มทันที อย่างที่2หน้ามันยกขึ้น สังเกตว่าหน้าฝั่งเนี้ยจะเล็กกว่าหน้าฝั่งนี้แหละทำให้แก้เรื่องปัญหาเรื่องโหนกของน้องกี้อีกนิดนึง ให้มันดู soft ลง อีกผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของใต้ตาเนาะพอโครงสร้างหน้ามันเปลี่ยนอะใต้ตาก็ดีขึ้นเลย แล้วก็เรื่องของร่องแก้มมันดูถูกดึงขึ้นข้างบนอะกลายเป็นว่าหน้าฝั่งนี้เรียวนะครับ กว่าหน้าฝั่งนี้อีกนะ เติมหนึ่งได้ตั้งหลายอย่างเลยเห็นไหม แล้วก็ตัวขมับพอขมับมันเติมเต็มขึ้นทั้งสองข้างนะครับ หน้าเราก็ดูละมุนขึ้น ก็คือเป็นจุดเดียวที่ปรับแล้วทำให้ดูดีขึ้นทั้งหน้า
สวัสดีค่ะ ฉีดขมับนะคะ ครบ 7 วันแล้วค่ะ ทำให้หน้าดูเต็มมากเลยค่ะ หน้าผากก็สวยขึ้นด้วยค่ะ